กิจกรรมความเพียรไหว้ครูหกแปดวันที่สิบสองมีนา ครั้งที่หกสิบแปดตอนที่หนึ่ง ข้าพเจ้านายชลัด เสกุลขอถวายเสียงสยามสุขพระพุทธมนต์ต่างๆถวายบูชาน้ำบูชาสังฆบูชาระยะบูชาแด่ครูบาอาจารย์ ทั้งหลายขอจิตข้าพเจ้าตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดมนต์สิก บทที่หนึ่งบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักวาเลสุอัตตคจตุเทวตานัทธรรมนุสนิลาลสุสุนันตุสักขโมขะทังละเคกาเมจรุเปกิริคละเขสเตทิมาเน ทีเประเขจคาเมรุวะคะขาเนเคหาวทัมมุหิเกเตกุมเปเกตุเทวาจระทรมิสเมยคะคันทัพนาคา ติตะทันตาสันติเกยังมุนิวานาจนังสาวะ สาทโวเมสุขันตุ ธรรมะสมณกโลอาจารวันตาธรรมะสมณกโลอาจารวันตาธรรมะสมณกโลอาจารวันตาบทที่สองบทบูชานันตาอิมินาสการเรนะพุทธังวิชานะอิมินาสการเรนะธัมมังวิชานะอิมินาสการเรนะสังฆังวิชานะ บทที่สามบทกราบพระรัตนตรัย อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวะตาพระ พุทธังวันตาอธิวาเท กราบสวากขาโตวตาธัมโมธัมมังอนิกราบสุปฏิปันโนวโตสังโฆกราบ บทที่สี่บทสวดนมัสสิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้าบทสวดไตรสมคมคาถาพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิบทที่หกบทสวดสัจจคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจเจนะโสติเมโหตุสัพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเตนังวรังเตเตนะสัจเจนะโสติเมโหตุสัพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจเจนะโสติเมโหตุสัพทา บทที่เจ็ดบทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังวตาสเกสุวิหารตินัสสมิงมะ มหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสติปัจจามติหิวิสุทเทสพเพเหวะอรหันเตหิสหิติจโลกตาเอวตาเยมีนันทิตาโหตุภวันตังสันตวจามิตุตจา อรโขจตุนังสุทานิกายังเทวนังเตโหติโยโขภวะสเกสุวิหารติอิกปะเทวะตมิงมหาวเนเวตาวิกุสเกนังวติปัจจามเตหิภิกขุเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิสเตหิจโลกาอุติ เทวตาเยปิเยนะนัตติปฏิตาโหตุควันตังวัจนายิภิกขุสัจจาจันตังปัญญามเทวะภวตาเตสัพพะเทนะสัพพะสิตวาภวโตสันติเก ปิเจกวาทยานติอรโขตาเทวตาเสยุ เทนะนะมาพระวุตุโตสัมมัตตาสัพพังเตเตปสัติตังวาปหังวิเตเสเอวตาเมวะสุทาวเสสุเทวสุอัตตะหิภวโตปุระโตปตุละหังสุ อัตโขตาเทวตาภวันตังอภิตาตวเทกมันตังอัตสุเอกังนิตาโหเอกาเทวตาวันโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิปโยวัฒนังเทวกายสมันตาปทามัตอิหัง ธรรมะสังสยังเนระเนระวิตาติติงอรโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคถังอาภาสีภาภะโกตนังตังตะโกสังฆังสาระทีวะเนตาติคาเตวะอิจานิลักขันติปฏิตาติ อัตโขปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคถังอเปสิเชตวาทีรังทีวตังปฏิรังอิตกังโมรันเมชาเตจรันติสุทามิราจกุตุมาสันตาสุสุนาคติอัตโขปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคถังอภาสิเยติเกพุทธังระนังเอตกตาติเสนาเตกิติปายาปติงปายามานุสังเรยังระยังวาลีพุทธสันติเตอัตโขปราภิกขุเอมันเตสีเยนะภิกขุเอสเตสุโลกตุสุตยตานิโหติอัตกาตังสัตญาภิกขุภิกขุตจัตยะเยปิเตภิกขเวอเหสุงตินมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปโนเยวะเทวตาสนิปติตาเหสุเตยถะปิมหังเอตติเอปิเตภิกขเวภวิสตินะอนาคตมัทธนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปโนเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเทวตานะมหังวติอิจามิสเวภิกขเววิญาณังนามามิภิกขเววิกานังนามานินามานิสิตมิสามิภิกขเวทิพยานังนามานิตสถานะสุสาธุกังนมัสสิกโลทะภาสิตามิติเอวัมภวันเตเทติโพเตภิกขุภวันโตปัจจโสสุภวันตังเอตตะวะจะ สิโกกะสิโลกามังนุกัสมิงยถาบุมภาพสันติตาเยสิติภะคะวังปฏิหันตาสันติตาสุสุทิวาเรติโทโลมาทัสสะธัมพุโนโอตตามนุสาทาวิปัสสนามนาวิราวิโยปจเสตายตาเวนะกปิ ละวัฏเวทโขอมันตยิสทาสวเกรณีเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอบะระภะกุงตโตอพุทธสนังสัสนังเตสัมภะ ตุละหังยนังอามะรุสานะทัสนังอเปเกสัตตะตะกุงทัสสะเทวสติกริเกเกตหสนังอมานุสาหัสหุงกปเกนัตตะทัตกุงทิสาสุภาวะหุงกตาตปังอภิญายาภวยวานกุมาตโตอมัญญติสถาสวเกรณีเตเทวกายาภิตาเทวิชานาภิโก เยโวหากิตากิสมิงวิกาหิกปาสโสตถาสหายคาอุมภาปริทัสสวาอิมันโตกิมันโตนัตโตสันติโนวนะนาวิมุนังนมิติงสันตาวินะสายาเนโนอิมันโตวิมันโตวนะมันโตสันติโนโมทามานาวิกามุนังสมิติมุนังสารจิรังนิเรสาคานันตวิโน อิทิมันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนโมทามานาวิกามุนังสมิติมุนังอิเจเตโสระสังสสายขานันวิทุมันโตรุเตมันโตนะมันโตสันติโนโมทามานาวิกามุนังสมิติมุนังเวทิมิสัจจสายขานันวิทิมันโตยุติมันโตนะมันโตยสันติโนโมทามานาภิกามุนังสมิตินังกุมิโรชัยโกเวตปุจจติสังวิโยนันตาสายขาอสิสุสติสุมิโลนกายโกปสาลนิตเตงมเรยทิสาราชาพุทธ โสปสาติสันตวนาธิปติมหาราชาสันนิโตปุตตะตะเหถาพระโอทานามาภลายที่มันโตยุติมันโตนะมันโตสันสิโนโมทามานาภิกามุนังสมิติงวนัง ทักษินัจจะทิสังราชาวิรุณโขตปตาวติกุมภวินาธิปติมหาราชานิโตปุตตะปิตะพระโอทามาภลายที่มันโตยุติมันโตนะมันโตสันสิโนโมทามานาภิกามุนังสมิติงวนังปัจฉิมทิสังราชาวิรุณโหตปสาวตินาคารติมหาราชาสันโตปุตตะปิตะพระโอทานามาภลายที่มันโตยุติมันโต วันนั้นมันโตสันติโนโมทามนาภิกรรมมุงนังสมิติมนังอุตตรทิสังราชาวินุโลปทัพพติและขัพสาวติมหาราชาสันโตพุทธติสสาพระโอทานามาปลายที่มันโตชิติมันโตวันนั้นมันโต ยสันติโนโมทามานาภิกรรมมุงนังสมิติมนังปุริมิติทิทัตโถทิ ทักษินีนะวิรุณหโกปจิเมนะวิรุณปโกกุเวโรตถาวิจังสังตถโตเตมหาราชาสมันตาตตุโลติสังสัตมานาอตุสุง เวนะกาปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนตาสาอากูวจานิกาตถามายากุเทนตุเวเทนตุวิภูชวิตุโรจหาจัตโนกามาเตถโถจากินทุมันทุนิมันทุจัปนโมอวัญญโทจะทวสสุโตจะมา ตะลิจิตะเสโนจักขโพนะโลนาคาโลโพ อาคูปจัสสิงโขจเววะจิมพลูริยสัจจชาเอเตจจะชราชโนคันธภาลหาตาชุภิกปิโมทัมนาวิกามุงนังนมิติมุนังอรคูนะปะสานาคาเวสสานาตาชกาธนะตาอายคูปยคาสายติภิกยามุนาทัตตาสาอาคูนาคาจันติโต เอรวันโนมหานาโคโสภกาสมิติมุนังเยนาคาราเจหาสาหาลันติทิพาทิจาปฏิวิจาจโคพัทยาฐานเตชามันตาติตราสุวรรณาอิติเต เตสะมานังอภิกันตานาคานาทิตาสุปันนโตเกมะวชิโยพุทโธสนาวัติกามุราสยาอาคาสุปนาสนะมะกังสุพุทธพิตาวชิหัตถาหเถนะสมุทังอสุราลุตาภาลโลวสันเตเตอิทิมันโตนะโนนะโยกพิสโมอสุราเทวนาทิอภิเจติสุจาจะปหาลาโทนะมูจิสหสตัญจะบุริอุตนังสเพเวโรตนากาตทังเตตลิงเตนังพาหุปทะปะปุมุปาคมุง สัมมโยธานิพันธันเตภิกุณังสมิติงนังอโปจะเทวา ปัทวีจะเตโชวโยอาคาคงวรุณารุณาเทวาสโมจัตสาระหะเวทารุณายิทาอากูเทวสันติโนตเตเทอาภากายาเพนนันตวันนี้ทิมันโตทิติมันโตนะมันโตสันติโนโมทามานาภิกามุงนังสมิติงนังนเวทุเทวาสันติยาอาตมาอากูยมันทัสสิโนเทวาสัทมากูบริคายิสสุกาเทวาตุยะอากูบริคานัตตาปุริตวาอากูเทววะหากาวัตุนังวัตโตเทโกสักโกปาคาปุรินโวทเถเทสากายาตาเหนะนิโนอิทิมันโตทิติมันโตนะมันโตสันติโนโมทามานาวิกามุงนังสมิติงนังอัตโกูตาภูเทวาลาสีราลาลิกตาตาราชาตาโลมาวันนิเตโนวรุณาสหธรรมาจะอัจจุจาจะอเนสกา สุริยะรุจิราอาคูอาคูวนะจิโนสเถเทตาตายาตเวนานันโยหิมันโตยิติมันโตนะมันโตสันติโนโมทามานาภิกรรมโมภุกนังสมิติมุนังสมนามหานามานุสามานุสาสุตาอิเตคาวิกาอาคูอาคูอปโนตติกาอาคูหโยเทวาเยจโลหิตวาสิโนปะระคามหาปะระคาอาคูเทระสัสโนทเถเทตายา กายาสเพนันนันวิมันโตวิติมันโตนะมันโตสันติโนโมทามนาภิกรรมมุนังสมิติมุนังทุกุมากุมารุณาอาคูเวทกัสสะสหาโกอาอาคูอาคูเทวะสตินาสมหามัตตาราชาสมิจกายสันติโนตถาอาคูวัจโนโยทิสาวิสตติทเถเทกายาสเพนันนันวันนิโนทิมันโตทิติมันโตนะมันโตสันติโนโมทามานาภิกาโมภิกขุนังสมิติวนังเขมิยาลิตายามากเตสันติโนตพิจารคาสเพทาสตินาจาอาสานิมาลติโนอาโครคาปริมัจจาเสเทกายาสเพนานาวิธิมันโตทิติมันโตนะมันโตสันติโนโมทามานาภิกาโมนังสมิติวนัง สันเทเตเทวานิกายาสเพนันยุนามันวะเยนะอาคัญชุงเยจันเยสติสิ สัทธิสาสหปะอุปาวุตตทาชาติมังคิลังโอคาติตินะนะมะนาสวังพระเคโมคตังนาคังยังจันทังวะอสิทาติตังสัมภามารวโตจะปุตตาอิทิมันโตสห สันนังกุมารโตสิโตจะโสภคาสมิติวนังสหธรรมาโลกานังราพัมมาลติตตาทิวันติโนจุติมันโตปกิชาโมยสันติโน ทัเถเทอิสลาอาคูปเจวกามัตตติโนเตยตามัจจตะโตจโตอาคาหริโตปริวัติโตเตจะสัพเพอคภิกันเตสินเทเทเวสมะเกสมเนอภิคมิติมัสสะอาจารย์อนิจจาเอกาตาปัตตาวะเรระเกหะปัตตมัตถุโอสมันตาปริวัเทรามามาโววุจิตะโกติติเทวตมหาโนกัสสนังวาทกีปัญญกาตามันตยิละกังกัตวาเทระยถาปวุตโมเมโขยถามันโตตวิจุโกตโถโกตติตะโกตนังตเวตตะทบังอภิยาววินาจักขุมาตโตปัญญติสกาโลเกราเนเตตตะพิตาวิเตภิกขโว เตจะอัปปะมะกุงสุตวาสโสสถานังวีจะละเกกิปะกมุงเนสังมงปีชยุงอเพวิจะสังฆังวยติตายสันติโนมนติทาภูเตหิสกาเตชะเนสุตาติ